สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะเมื่อเช้านะเมื่อเช้าก็ลงคลิปไปแล้วนะฮะ เมื่อเช้าเมื่อวานนะก็ลงคลิปไป ก็มีคอมเมนต์นะมีคอมเมนต์ ให้กำลังใจลุงพลเยอะมากนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ลุงพลครับ ในวันที่สิบสามนี้ ในวันที่สิบสามนี้นะฮะ ลุงก็ อยู่นู่นนะฮะ
แต่งตัวนางรำ จะทำเป็นห้องแต่งตัวนางรำ
มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะ ก็เห็นคอมเมนต์หนึ่งนะของแม่สุสนานะครับบอกว่า ส่งกำลังใจมาให้แล้วนะครับเป็นพวงมาลัยเงินชุดใหญ่นะฮะ ก็รอดูนะรอดูวัน ที่สิบสามนะ รอดูวันที่สิบสามนี้ จะใหญ่แค่ไหน นะสิบสามนี้ พวงมาลัยจาก แม่แม่ เอฟ ซี นะครับเชื่อว่าเยอะแน่นอนนะครับ มาให้ ลุงพลนะครับ เหมือนปีก่อนๆนะที่แล้วแล้วปีก่อนๆที่ทุกนัดนะทุกนัดที่ขึ้นศาล ทุกนัดที่ขึ้นศาลนะลุงก็จะมี พวงมาลัยเงินนะครับเหมือนนักร้องเลยนะครับ เหมือนนักร้องเลย ก็เป็นกำลังใจให้นะให้ลุงนะครับผม เป็นกำลังใจให้ลุงพลนะครับ ก็ถือว่าเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์นะบิ๊กเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่นะก็รอดูนะวันที่สิบสามนี้นะพวงมาลัยเต็มคอแน่นอนนะ ผลแน่นอนนะพวงมาลัย ตอนที่ แถลงข่าวนะก็จะมี กำลังใจนะครับจาก เอฟ ซี ทั่วโลกนะฮะก็รอดูนะ รอบนี้จะ ยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับลุงก็กวาด กวาดพื้น ลานนะอยู่ข้างล่างนะตอนนี้ ก็ส่งกำลังใจนะครับล่าสุดก็ของแม่สุสนานะครับแม่สุสนาคอมเมนต์มาใต้คลิปนะบอกว่า แม่ส่ง เป็นของขวัญนะฮะเป็นพวงมาลัยเงิน ไปให้นะฮะชุดใหญ่แต่แม่อยู่อิตาลีนะแม่ไม่ได้ไปนะครับ รอรอดูนะรอดู หลายๆท่านนะครับจะส่งกำลังใจให้ลุงพลนะครับในวันที่สิบสามนี้ ลุงกวาดพื้นอยู่ อากาศค่อนข้างค่อนข้างที่จะร้อนนะ ดูบรรยากาศนะก็มีงานลำนะมีงานลำนางลำเริ่มมาแล้ว นางลำเริ่มมากันเยอะแล้วนะเห็นว่ามีงานรำนะ มีงานรำเดี๋ยวพาดูบรรยากาศที่ด้านบน ของปู่ปาริจิตนาคราชนะ นางรำก็เริ่มเข้ามากันเยอะแล้ว สวยงามนะครับของปู่ปาริจิตนาคราชนาลุงพล ป้าแตน จำปาดง มุมนี้สวยนะ ปู่
ลมพัดแห้งหอมผักขะแยงจากโคกน้องนาลุงพลคนพัฒนา เป็นปราชญ์สาพัฒนาชุมชน ยูทูบทุกคนอาสา
แดดค่อนข้างค่อนข้างที่จะร้อนนะวันนี้นะ ก็ใกล้ไม่กี่อึดใจนะครับ เราส่งกำลังใจไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ให้ลุงพล ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะ เดี๋ยวรอดูงานรำนะให้มีงานรำนะ อากาศสดๆอากาศร้อนมากนะร้อนมาก ขึ้นมาถ่ายให้ดูปู่ ปาริจิตใกล้ๆเลยนะ
จำปาดงเข้ามาโฮมกัน มารวมสร้างสวรรค์พัฒนาชุมชน ถิ่นผู้ไทยกว้างใหญ่เหลือล้น ผู้ไทยสกลเด้อกุดเรือคำ ผู้ไทยสกลเด้อกุดเรือคำ ลมพัดวันคือหอ ลมพงคนสักคนละคอ
เจ้าภาพก็มาเองนะงานนี้มาถึงแล้ว
เมืองนอก ไม่ต้องบินจรดังนกไร้รัง บ่ลืม เอฟ ซี ลุงพล ขอบคุณทุกคนมาเป็นแห่งใจ ขอบคุณพี่น้องหลายหลาย ขอบ จากใจเด้อสีลุง
นี่หญ้าที่เราเคลียร์กันเมื่อวานครับ เอาเมื่อตัดทีมสบนะฮะไล่เก็บกับ ทีมงาน YouTube จ่าเอ็มนะ ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบองค์ปู่นะฮะ เดี๋ยวนักข่าวลงพื้นที่มา ได้ออกสื่อนะ โอเคนะครับนี่บรรยากาศสดๆเรียวๆ สิ่งไทยบรรยากาศลานปู่ปาริจิตนาคราช ฝากส่งกำลังใจนะให้ลุงพลครับ
ไทยบ้านนอกเด้อ ลมหนาวพัดแหง หอมดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ ลมหนาวพัดมาคราใด หัวใจหนาวสั่นสะท้านโบราณเพิ่นว่าหนาวฟ้านั้นต้องขี่ ควาย ชนะหัวใจ ต้องพาคน